ดูก่อนใคร คลิปสัมภาษณ์สดๆ ข่าวร้อนดาราดังที่คุณชื่นชอบ กดติดตามได้ที่ PRvariety Channel on YouTube
แฟนคลับเป็นคนฟิลิปปินส์เขาก็มาให้กำลังใจครับ
คือเรานัดกันอยู่แล้วหรือเขาเซอร์ไพรส์มาหรือยังไง
เขาคงตามมาจากคิวอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเอ่อคิวอัปเดตก็จะมีอยู่ใน Fan Page อะไรอย่างเงี้ยแล้วครับ
เห็นว่าจะมีการบินไป fan meeting กับชาวต่างชาติวันไหน
อ๋อฮะก็ วันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า นี้ครับ ก็โอจะไปที่เมืองจีนครับ แล้วก็ไป เป็นไปในนามของทททครับ ก็ไปเชิญชวนคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้ไปมาสามรอบแล้วฮะเอ้ยสองรอบนี่รอบที่สามครับผม ก็ก็จะมีหนังสั้นหกเรื่องครับ ก็โอได้ไปถ่ายทำในภาคต่างๆของประเทศไทยทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอาไปให้คนจีนได้ดูด้วย แล้วก็เขาก็ได้เห็นว่าประเทศไทยเรายังมีที่เที่ยวอีกตั้งเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็มาเที่ยวเมืองไทยก็ไม่ใช่แค่มาเที่ยวอย่างเดียวก็ยังได้ แบบท่องเที่ยววิถีไทยด้วยได้กินอาหารไทยได้ใช้ชีวิตแบบคนไทยด้วยครับผม
เป็นทูตวัฒนธรรมเต็มตัวเลยหรือเปล่า
ครั้งนี้จะมีความพิเศษยังไงคะ
วัฒนธรรมไม่ใช่ครับก็เป็นท่องเที่ยวไทยครับ ก็อยากก็คือโอ้คิดว่า คนไทยกับคนจีนเราก็เหมือนพี่น้องกันอยู่แล้วอย่างโอ้เนี่ยหน้าฝรั่งแต่โอ้ก็คนจีนครับพี่เรียกแม่มาม้าเรียกพี่ว่าเฮียผมก็เลยคิดว่าคนไทยเราคนจีนเราคือคนไทยเราก็มีเชื้อสายจีนก็สักครึ่งหนึ่งครับเราก็เหมือนพี่น้องกันโอ้ก็เลยคิดว่า ก็เป็นการดีครับที่โอ้ได้ทำหน้าหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ได้เชิญชวนเขามาด้วยครับ
โอ้เตรียมขนอะไรไปให้กับแฟนๆชาวจีนที่เขารอรับเราอยู่ที่นั่น
ผมจะขนของเล่นไปครับ ก็เป็นเอ่อเป็นเป็นตุ๊กตาที่เป็นเอ่อมาสคอตของทททด้วยนะฮะชื่อน้องสุดใจ แล้วก็จะมีเอ่อมีร้องเพลงให้เขาฟังด้วยครับแล้วก็จะมีเล่นเกมอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาหนังสั้นให้เขาดูครับ
มีเพลงจีนไหมคะโอ้
เพลงจีนเคยร้องอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้วครับผม ครับ
เรื่องเรียนภาษาจีนไปถึงไหนแล้ว
ยังเลยครับก็ก็มีติดต่ออยู่เดี๋ยวก็คงจะเร็วๆนี้ครับคงได้เรียนครับ
แบบนี้เราจะแบบ go inter เต็มตัวเลยไหมครับเพราะว่าเรามี fan meeting ที่นั่นบ่อยมาก
ก็ไม่หรอกครับก็ผมว่าเป็นโอกาสพิเศษมากกว่าครับแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ขอลุยงานที่เมืองไทยก่อนครับผม
เราเรางานที่จีนเป็นยังไงบ้าง
เรื่องโปรเจกต์
งานที่จีนก็มีติดต่อครับแต่ว่าโอ้ก็ต้องลุยละครที่เมืองไทยก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ถ่ายสองหัวใจนี้เพื่อเธออยู่ครับพี่
เรื่องโปรเจกต์จีนยังไม่ยกเลิกไปใช่ไหมคะโอที่โอไปเล่น
ยังครับเขาก็ยังรออยู่ครับ
อืม รออีกนานไหมกว่าจะได้เห็นอะไร
ก็ต้องรอลุยของคนของ ของเราให้เสร็จก่อนครับแล้วก็โอ้ก็มีละครเพิ่มด้วยก็ต้องต้องรอดูว่าจะลงล็อกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับก็ให้ผู้ใหญ่ดูให้ครับ
อืมเขาบ่นไหมว่าแบบทำไมไม่มาสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับเขาก็คุยกันเขาก็คุยกันติดต่อกันอยู่กับผู้จัดการเขาตลอดครับ
อืมไม่มีปัญหากับเรื่องนี้
ไม่มีจ้ะ
เห็นว่าโอ้ไปดูแฟชั่นโชว์ที่ต่างประเทศมาหรือว่า
อ๋อใช่ครับก็มีโอกาสได้ไปกับหนังสือ จี คิว Thailand ครับแล้วก็ไปกับในนาม แอล วี ครับของประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้ไปโอ้ได้ไปนั่ง front row ที่นู่นครับก็โอ้ก็โชคดีครับก็ดีใจด้วยที่แบบ ตัวเองได้ไปนั่งตรงนั้นเพราะว่าเขาบอกว่าพี่ๆเขาบอกโอ้ว่าเอ้ยโอ้ไม่ง่ายนะที่โอ้จะได้ไปนั่งตรงนั้นอะไรเงี้ยฮะแล้วโอ้ก็ก็ดีใจครับที่ที่ได้เป็นตรงนั้นแล้วก็ได้เจอแบบแรปเปอร์อย่างคานเยเวสอย่างนักนักบอลอย่างนากาตะอย่างริโอเฟอร์ดินานด์อย่างเงี้ยครับก็ก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ไปตรงนั้นด้วยครับ
ถือว่าเป็นคนไทยคนแรกไหมครับหรือว่าก็มีคนอื่นเคยไปแล้ว ที่เราได้รับเกียรติ
อ่าคือ โอโอก็ไม่แน่ใจครับแต่โอโอโอก็เป็นเป็นครั้งแรกถ้าเป็นครั้งแรกของโอพี่แต่ของคนอื่นโอไม่รู้ ครับ
มีสื่อที่นู่นสัมภาษณ์โอ้ด้วย
ใช่ครับเขาก็มีมีนักข่าวเขาก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับแล้วเพราะว่าเราเราไป เราไม่ได้ไปเดินเราไปเราไปนั่ง front row ไปดูเขาเดินแฟชั่นอะไรเงี้ยครับ
แล้วการตอบรับเป็นยังไงบ้างครับเขาจำเราได้ไหมหรือว่าเขาถามอะไรอย่างงี้
เขาไม่รู้จักโอหรอกครับพี่
<chuckles>
แต่ว่าโอโอก็โอรู้จักพวกเขามากกว่าเพราะเขาเป็นระดับโลกแล้วพี่แล้วโอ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 ก็แค่เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งพี่ก็ได้ไปก็ดีใจแล้วฮะ
มันเป็นอีกก้าวหนึ่งของเราไหมคะมันเป็น step ต่อไปที่เราจะ go inter อะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นโอว่าเป็นโอกาสที่ดีมากกว่าครับแล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของหลุยส์วิตตองด้วยครับแล้วก็ได้ แค่ได้ไปนั่ง front row นั้นก็รู้สึกประทับใจแล้วเพราะว่าเออเขาบอกว่ามันไม่ได้ง่ายๆอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็อธิบายให้โอฟังว่ามันต้องได้การรับการรับรองจากที่ แอล วี ที่ปารีสเลยอะไรเงี้ย
มองโอกาสเรื่องการ
ครับพี่
go inter ของตัวเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับโอโอพร้อมไหมอะไร
อ่า คือพร้อมไหมก็เราก็พร้อมครับแต่เราก็อยากให้พร้อมกว่านี้อีกครับเราก็เราก็พร้อมแล้วก็อยากจะฝึกฝนอะไรทุกอย่างครับในหลายๆด้านเพื่อให้ดีขึ้นนะครับ
เรายังติดอะไรอยู่ไหมครับเราต้องเรียนภาษาเพิ่มเติมไหมหรืออะไรยังไง
ด้วยครับยิ่งถ้าไปเมืองจีนก็ต้องพูดภาษาจีนนะครับ
ตอนนี้ไปถึงขั้นไหนแล้วครับ
ตอนนี้ยังขั้นเดิมอยู่เลยฮะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปครับพี่พี่รอก่อน
<laughs> เออ เออโอเค
ครับพี่ ใช่ครับก็ยุ่งถ่ายละครด้วยอะไรเงี้ยก็หาคิวลงอยู่ครับ
โอเคครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
โอโอปั่นจักรยาน
นี่ครับ